สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมเช่นเคยครับ วันทำงานนะครับผม วันทำงานวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทำการ เตรียมวัสดุปลูกนะครับ ก็จะเพาะปลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม ที่จะลงนะครับ นี่ครับคือ จะระเบียบก่อนนะครับ เพราะว่าการปลูกนะครับต้องต้องมีที่ ลง เบี้ยใหม่นะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับต้องมีต้องมีหม่องหยอดหม่องนี้นะครับ นี่ อันนี้คือชุดที่เขาปลูกไปรอบแรกนะครับ รอบวันที่เขาจะปลูกรอบนี้นะครับ ผม ครับ นี่ครับเราก็จะย้ายนะครับ ย้ายกระถางพวกนี้นะครับออกไปนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการวางถาดปลูกได้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายแล้ว ตอนนี้สวนก็รกมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับ ตรง ทางเดินนี่ก็มีแต่วัชพืชขึ้นเต็มเลยนะครับ พวกหญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่า สามวันเมื่อกี้ผมก็ไป ทำการ รื้อถอนนะครับคำบาม่านะครับ เอาพลาสติกเอา ไม้นะครับออกนะครับ เพื่อ จะทำการ คลุมผ้ายางใหม่นะครับ ผม คลุมคำใหม่นั่นเองนะครับ การทำงานครับ นี่ครับ แดดมันร้อนมากจริงเลยนะครับแดดร้อนนะครับดูครับ ร้อนจนต้นไม้นี่เปื่อยไปเลยนะครับ สลายไปกับดินเลยนะครับ ผมร้อนมากนะครับ เพราะต้นไม้ของเรานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นน้ำนะครับ ผม นี่ครับเป็นน้ำนะครับ จะมีน้ำเยอะนะครับ ถ้าความชื้นไม่ถึงนี่อากาศร้อนนี่ก็คือเปื่อยเลยนะครับ ผมเน่าเปื่อยไปเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเดินเอาไปวางไว้นะครับ ให้เรามีพื้นที่ในการ วางถาดปลูกของเรานะครับ ผม นี่ครับ ก็จะมีว่านหางจระเข้ด้วยนะครับนี่ ว่านหางจระเข้นี่ชอบอากาศร้อนนะครับ ไม่ไม่เปื่อยไม่ตายเหมือนกับเพื่อนนะครับ ผม เขาเปื่อยเขาตายกันนะครับ เพราะว่าร้อนเกินก็ ทำให้ นี่ครับต้นไม้แบบนี้มันมีน้ำนะครับข้างใน ครับกระบองเพชรครับ ชนิดหนามไม่ยาวนะครับ ผมนี่ขนไม่ยาวครับกระบองเพชรรุ่นนี้แต่ คันครับ โดนปักแล้วคันมากเลยนะครับ ก็จะทยอยออกนะครับผม ก็จะจัดให้มันเป็นระเบียบนะครับ เพราะเราจะได้เอาชุดใหม่มาลงนะครับผม เสร็จแล้วชุดใหม่มาลงเลยพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ภาษากลางเรามัน <coughs> เก็บลิ้นว่าภาษาบ้านเขานี่ละ ครับผม นะครับ ง่ายมากครับ นะครับ เคลียร์พื้นที่มีหม่อง ให้มีหม่องวางต้นไม้นะครับวางถาดไม้ที่เขาที่มาเพาะนะครับ นี่ครับพื้นที่ ได้แล้วครับน่าจะพอแล้วครับ แปดสิบถาด หญ้าหลายครับเบิ้งดูครับเจีย นี่จะหยางนั่นเลยครับโอ้ย มีการผู้เดียวครับถอนมาทันครับทั้งปลูกทั้งถอนนะครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นการ เพาะชำนะครับโดยปักเสียบยอดไม้นะครับผมนี่ครับ นี่ก็ตัดมาไว้แล้วสองสามมือแล้วนะครับผม เราก็จะเตรียมกระถางไว้ทีละสิบกระถางนะครับ นี่ครับสั้นหาสั้นนะครับ สองแถวนะครับผม เราก็จะปักไว้เลยนะครับ นี่ครับปักตรงกลางนะครับผม นี่ครับ ปักอายุลักษณะตรงๆนะครับจุดตรงกลางนะครับ เพื่อความสวยงามในการขายนะครับ พอติดมาแล้วเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เคลื่อนไหวได้นะครับผมเพราะว่าจะมีรากของเขาเนาะ นี่ครับ เราก็ติดแบบนี้นะครับ ครับ ปักลงไปได้ขอหนึ่งพอดีครับ โอกาสรอดช่วงนี้ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนนะครับมีสิทธิ์เปื่อยได้ หลายนะครับ การปักชำนี่เขาจะใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถึงจะเอาไปขายได้นะครับ แต่ละรอบนะครับผม เดือนหนึ่งก็สิปักอยู่ประมาณสี่รอบนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ทำการปักชำอยู่สี่รอบนะครับ ก็สิ ครบเดือนนะครับผมก็จะได้สี่ชุดเนาะต่อเดือนเนาะ สี่ชุดนะครับ ส่วนนายจ้างก็ไปขายหมดแล้วครับผมก็สิเหลือพวก โค้งข้างไว้ ต้นใดที่ขายบ่ออกนะครับผมก็สิเหลือหลายนะครับ ต้นใดขายออกกับ ขายอันปลูกน้ำมะทันนะครับผม นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศอยู่ที่ สี่สิบองศานะครับวันนี้ พอดีอยู่ในค้ำสองสั้นนะครับนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆสวนนะครับ ในค้ำของผมนะครับผม ต้นไม้ก็มีตรงที่ชอบแดดและบ่มักแดดนะครับ แล้วแต่ชนิดนะครับ ชนิดมักแดดก็บ่ตายครับชนิดบ่มักแดดก็ตายนะครับ ตายก็ปลูกไม้ครับผม นี่ครับ ต้นมักดอกใหญ่ๆต้นใหญ่ๆครับนี่ เรากำลังจัดแบบนี้นะครับ ต้นน้อยบ่เอาครับ มันนั่นได้ขายเพิ่นว่านะครับ พอเราเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ มาเขียนนะครับผมเขียนมือ มือที่เราปลูกนะครับเดือนใดนะครับมือใดนะครับ เขียนไว้เพราะหยังครับเพราะเราจะได้รู้นะครับเวลาเราไป เสี่ยวไปขายนะครับเราจะได้รู้ว่าชุดนี้นะครับ ปลูกมือใดนะครับผมก็จะเขียนใส่กระดาษนี้ด้วยนี่ นี่แหละครับ ครับก็จะเขียนตรงนี้ครับนี่วันที่สอง เดือนเก้ายี่สิบสองนะครับเขาก็ฉี ปักไว้นะครับผมแบบนี้นะครับ ปักไว้แบบนี้นะครับเขาก็จะเอาไป ไว้ตามที่จุดที่เขา เรียกไว้นะครับผมนี่ นี่แหละ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเบิ่งสภาพบรรยากาศรวมๆด้วยครับเด้อ ครับ